สวัสดีครับ ผมมีจาก MigFamYa Channel นะฮะ วันนี้มาเปลี่ยนข่าวเกี่ยวกับวัคซีนแอสตราเซเนกานะฮะ โดยวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยนะฮะ ได้รับการขึ้นทะเบียนให้นำมาใช้ในภาวะฉุกเฉินนะฮะ โดย WHO แล้วนะฮะ องค์การอนามัยโลกนะฮะ จริงๆได้ขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเนี่ย ให้นำมาใช้ในภาวะฉุกเฉินตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้วนะฮะ เพื่อเร่งการเข้าถึงวัคซีนและยับยั้งการระบาดของโรคโควิด -19 และในขณะนี้ได้เพิ่มเติมในส่วนของการรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยโดยสยามไบโอไซเอนซ์แล้วนะฮะ เจมส์ทีค ประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดนะฮะ เปิดเผยว่า แอสตราเซเนกามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่องค์การอนามัยโลกนะฮะ ได้ให้การรับรองวัคซีนป้องกันโควิดของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย เพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉินแล้วนะฮะ แม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลในหลายประเทศจะให้การรับรองผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยว่า เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว และตามมาตรการควบคุมการเดินทางนะฮะ ผู้ที่ได้รับวัคซีนดังกล่าวสามารถเดินทางระหว่างประเทศได้นะฮะ แต่การรับรองวัคซีนโดยองค์การอนามัยโลกในครั้งนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้รัฐบาลในประเทศต่างๆ ยอมรับและรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเพื่อเป็นประโยชน์ในการเดินทางที่ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ ก็จะทำให้เดินทางง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเขายอมรับนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่ก็เป็นข่าวสั้นนะฮะ เกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 นะฮะ ก็เอาข้อมูลมาจาก Positioning Online นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ